หน่วยข้าว
สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับครูแมวอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยข้าว เรื่องอาหารที่ทำจากข้าวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน คุณครูก็ยังมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันได้เลยค่ะ
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าวข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
เด็กๆก็ได้ฟังเพลงกันไปแล้ว เป็นไงมั่งคะ สนุกกันไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้อาหารที่ทำมาจากข้าวค่ะ อาหารที่ทำมาจากข้าวมีอะไรกันบ้างนะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ เราไปดูกันเลยค่ะ
อาหารที่ทำมาจากข้าว เด็กๆได้เรียนรู้ข้าวชนิดต่างๆแล้วใช่ไหมคะ นอกจากที่เราจะหุงข้าวเป็นข้าวสวย ไว้รับประทานกับกับข้าวแล้ว ข้าวยังสามารถนำไปทำเป็นอาหารอื่นๆได้อีกมากมายเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักอาหารที่ทำมาจากข้าวกันค่ะ ข้าวผัด ข้าวผัดน่าจะเป็นอาหารที่เด็กคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กๆเคยรับประทานข้าวผัดทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน ข้าวผัดทำมาจากการนำข้าวสารที่หุงสุกแล้วนำมาผัดกับผักและเนื้อสัตว์ต่างๆ และปรุงรสให้ได้ตามรสที่ชอบค่ะ ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดเป็นขนมไทยชนิดหนึ่ง ซึ่งทำมาจากข้าวค่ะ โดยนำข้าวเหนียวมาผัดกับกะทิ ใส่ไส้กล้วย ห่อด้วยใบตอง แล้วนำมามัดกับเชือกกล้วยค่ะ จากนั้นจึงนำไปนึ่งให้สุก จะสามารถรับประทานได้ค่ะ ข้าวหลาม ข้าวหลามเป็นขนมชนิดหนึ่งที่ทำมาจากข้าวเหนียวและกะทิ คล้ายกับข้าวต้มมัดนะคะ แต่เปลี่ยนจากการห่อใบตองเป็นการนำข้าวเหนียวกับกะทิมาใส่ในกระบอกไม้ไผ่ จากนั้นนำไปเผาไฟก็จะได้เป็นข้าวหลามที่หอมอร่อยค่ะ บะจ่าง บะจ่างเป็นอาหารของคนจีนที่ทำมาจากข้าวเหนียวค่ะ โดยจะนำข้าวเหนียวไปผัดกับน้ำมัน ใส่หมู กุ้งแห้ง ถั่วลิสง เห็ดหอม และปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ จากนั้นนำไปห่อกับใบไผ่ แล้วนำไปนึ่งให้สุกค่ะ ข้าวแต่นน้ำแตงโม หรือขนมนางเล็ด ทำมาจากข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว นำมาผสมกับน้ำแตงโมที่ปรุงรสด้วยเกลือและน้ำตาล นำไปใส่พิมพ์รูปวงกลม แล้วนำไปทอดตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน จากนั้นจึงราดน้ำตาลข้างบน เพื่อเพิ่มรสชาติหวานค่ะ
เป็นไงมั่งคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ทราบแล้วว่าอาหารที่ทำมาจากข้าวมีอะไรบ้าง ซึ่งเป็นอาหารที่เด็กๆชอบด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูก็ยังมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
น้องๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเล่นเกมกันได้เลยค่ะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อขอไข่นั่นเอง จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบคือคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อกอไก่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อขอไข่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ รูปไหนคะน้องๆ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
เด็กๆก็ได้เล่นเกมกันไปแล้ว เป็นไงมั่งคะ สนุกกันไหมคะเด็กๆ ต่อไปครูแมวก็จะพาเด็กๆมาทบทวน อาหารที่ทำมาจากข้าวกันค่ะ อาหารที่ทำมาจากข้าว ก็จะมี ข้าวผัด ข้าวต้มมัด ข้าวหลาม บะจาง ข้าวแตน เด็กๆก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าอาหารที่ทำมาจากข้าว มีอะไรบ้าง สำหรับวันนี้คุณครูแมวก็ขอฝากเด็กๆนะคะ ก่อนรับประทานอาหารให้เด็กๆล้างมือให้สะอาด และเด็กๆรับประทานอาหารให้ครบสามมื้อกันด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้านให้เด็กๆใส่แมสทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆ แล้วอย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยค่ะ แล้วพบกับครูแมวใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ